อันนี้จะเป็นตัวอย่างตัวประคองโซ่นะครับ ที่เป็นงานของ Astron นะครับ เป็นงาน เป็นใหม่นะครับ มีสีสีครับ สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน และก็สีเขียวนะครับ แล้วก็มีชุดน็อตมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวประคองโซ่ที่เป็นสีสีนี่จะ ทำจากเป็นงานอลูมิเนียมครับ นะครับ ตัวชิ้นงานด้านล่างนี้จะเป็นตัวยางและเป็นพลาสติกครับ นะครับ งานดีครับ งานสวยนะครับ ขนาดนะครับ ก็รบกวนให้เลื่อนภาพดูนะครับ ก็จะมีขนาดแจ้งไว้ที่ที่สินค้านะครับ ว่าระยะรูน็อตอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็สามารถปรับเลื่อนได้นะครับนี่นะครับ นะครับ ก็น่าจะใช้ได้หลากหลายรุ่นนะครับ แต่ว่าต้องมีขาจับมาแล้วนะครับ รุ่นนี้จะจะจำหน่ายเฉพาะตัวประคองโซ่นะครับ ไม่ได้มีขาจับมาให้ด้วยนะครับ การดัดแปลงก็แนะนำให้สอบถามกับช่าง ผู้ชำนาญนะครับ ในการติดตั้งกับรถแต่ละรุ่นครับ